สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ เก้าอี้นวด Soul Sense รุ่น Series 5นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็นั่งที่ตัวเก้าอี้นะครับ นั่งให้ตามปกติเลยแบบสบายๆนะครับ แล้วกดปุ่ม power นะครับ ตัวสีแดงตามนิ้วมือผมนะครับ กดแล้วปล่อยได้เลยครับ หน้าจอจะเป็นระบบนะครับ สัมผัสนะครับ รอระบบทำการสแกนสรีระนะครับ ตั้งแต่หัวนะครับจรดปลายเท้า นะครับ เก้าอี้นวด Soul Sense รุ่น Series 5นะครับ จะเป็นระบบสแกนสรีระอัตโนมัติทั้งตัวนะครับ รอให้ระบบทำการสแกนก่อนนะครับ ระบบจะทำการสแกนตำแหน่งคอบ่าไหล่นะครับ ลูกกลิ้งจะทำการนะครับ หาความสูงของคอบ่าไหล่จะมีสัญญาณเตือนติดๆนะครับ เราสามารถปรับนะครับ ความสูง ของตัวลูกกลิ้งนะครับ กดตรงตามนิ้วมือผมเลย ตรงคำว่า shoulder position นะครับ เราหาความสูงของคอบ่าไหล่ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นนะครับโปรแกรมแมนนวลนะครับ แต่ถ้าเราสแกนนะครับ ตรงตามจุดที่เราต้องการแล้ว เราสามารถนะครับปล่อยตามระบบได้ หรือเราสามารถปรับเป็นแมนนวลได้นะครับนะกดขึ้นนะครับลูกกลิ้งก็จะขึ้นนะครับ กดลงนะครับเราก็จะลงต้องกดก่อนตอนที่เสียงสัญญาณนะครับ อาจจะดับไปนะครับ พอระบบนะครับสแกนความสูงของตำแหน่งคอบ่าไหล่จบแล้วนะครับ หน้าจอก็จะขึ้นนะครับ เป็นโปรแกรมการนวดแบบ ออโต้เลยนะครับ ทั้งตัวเลย เก้าอี้นวด Soul Sense รุ่น Series 5นี้นะครับ จะมีโปรแกรมการนวด แบบอัตโนมัติทั้งหมด 20 แบบนะครับนะเราดูนะครับหรือเลือกจากหน้าจอได้เลยนะครับ ไล่จากซ้ายนะครับ ตามนิ้วมือผมนะครับตรงนี้จะเป็นโปรแกรมที่1ครับหน้าจอนะครับก็จะขึ้นนะครับออโต้1นะครับเราอยากเน้นอะไรครับมันก็จะมีบอกครับในแต่ละคอร์ส ว่าเราเมื่อยอะไรเราสามารถกดเลือกตามคอร์สนี้ได้เลยสมมุติเราอยากได้คอร์สที่2ครับหน้าจอก็จะขึ้นเลข2เห็นไหมครับว่าออโต้2นับจากซ้ายนะครับ มาทางขวานับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตามนิ้วมือผมนี่เลย นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามากดต่อนะครับคำว่า more นะครับ ตัวนี้ นะครับปุ๊บนะการนวดก็จะมาเป็นที่โปรแกรมการนวดออโต้8นะครับ รุ่นนี้มีทั้งหมด 20 นะครับออโต้เราสามารถกดตรงคำว่า more ไล่ไปเรื่อยๆครับนี่ นะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเห็นไหมฮะ10 11 12นะครับ จนถึงโปรแกรม 20 นะครับ ในคู่มือจะมีบอกนะครับ 20 ออโต้นะครับ เน้นอะไรบ้าง หรือเราดูจากด้านหลังของรีโมทคอนโทรลก็ได้ครับ เห็นไหมครับ จะมีบอกเลยนี่ครับ ไล่ไปเลยครับ ตามนิ้วมือนะครับ เราเมื่อยล้า อะไรตรงส่วนไหนของร่างกายนะครับ เราสามารถเลือกคอร์สตามนี้ได้เลยนะครับ ในคู่มือก็มีบอกครับนะครับ ใช้งานง่ายไม่ยากนะครับ รุ่นนี้นะครับ Soul Sense นะครับ รุ่น Series 5นะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส touch screen ใช้งานง่ายนะครับ ลองเลือกโปรแกรมอัตโนมัตินะครับ ใช้ดูได้นะครับ ขอบคุณครับ